สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ จัดส่งสินค้าไปที่จังหวัดลพบุรีค่ะ คุณพี่สมปองนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเลือกซื้อเลือกช็อปผืนนี้รหัส 49 เลือกซื้อเลือกช็อปงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่อง งานผ้าไทยกัดลายสวยคลาสสิกมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีพาสเทลเลือกซื้อเลือกช็อปผืนนี้ได้เลยคุณพี่คะผืนนี้รหัส 49 ผืนนี้รหัส 49 ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ยังมีให้ชมให้ช็อปอยู่อีก 10 ผืนคุณลูกค้าคะได้อีก 10 ผืนนะคุณลูกค้าคะรับกี่ชิ้นแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย จะนำไปตัดผ้าถุงใช้แค่ผืนเดียวค่ะ จะนำไปตัดกระโปรงสั่งซื้อแค่ผืนเดียวค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นชุดเดรสคุณลูกค้าต้องสั่งซื้อ 2 ชิ้นนะ คุณลูกค้าต้องสั่งซื้อ 2 ชิ้นนะคะ พี่ๆจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้คุณพี่สมปองอยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดลพบุรีคุณลูกค้าขายินดี แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่ 180เซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดได้เลยนะคะ รับรองสวยถูกใจแน่นอนค่ะ เนื้อผ้าอบนิ่มเรียบร้อย คุณลูกค้าอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะ จากนั้นวาง pattern แล้วก็ตัดเย็บได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ แบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 089 041 6008 ค่ะ 089 041 6008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเฉดสีนี้สวยคลาสสิกมากๆนะคะ จะเป็นเฉดสีม่วงดอกมะเขือ จะเป็นเฉดสีม่วงดอกมะเขือ คุณลูกค้าจ๋าผืนนี้ 590 บาท ผืนนี้ 590 บาท คุณลูกค้านะคะ มีเสื้อเฉดสีม่วงอยู่ หรือว่าไม่มีอยากได้ผ้าตัดเสื้อด้วยไหมอยากได้ผ้าตัดเสื้อด้วยวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะ mix and match ใส่กับสีม่วงดอกมะเขือได้เลย ใส่นะคะกับสีม่วงดอกมะเขือได้เลยเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตจัดเซตให้เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตจัดเซตให้คุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าตัดชุดเนาะผ้าตัดชุด 990 บาทค่ะ ผ้าตัดชุด 990 บาท คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าจะได้ผ้านะคะ ผ้าลาย 2 หลาแล้วก็ผ้าพื้นอีก 2 หลาโอเคนะคะ คุณพี่จ๋างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้ค่ะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตจัดเซตให้ดูก่อนเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตจัดเซตให้ดูก่อนนะคะ อย่างเช่น คุณลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นผ้าตัดชุดมากกว่า อยากได้เป็นผ้าตัดชุดก็คือ จะได้รับนะคะ ผ้าสีพื้น 2 หลา ผ้าลาย 2 หลาสามารถนำไปตัดชุดได้เลย คุณลูกค้าอยากตัดทรงไทยเรือนต้น อยากตัดทรงไทยจิตรลดา คุณลูกค้าเลือกตัดได้ตามใจชอบเลย ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 089 041 6008 เรามีหลากหลายรหัส แล้วก็หลากหลายเฉดสีด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรา รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงมีของขวัญของฝากสุดพิเศษมอบให้กับทุกๆออเดอร์ด้วยขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line มาเพิ่มเพื่อนด้วย QR code นะคะมาเพิ่มเพื่อนด้วย QR code สแกนเข้ามาเลยนะ กดเพิ่มเพื่อนเรียบร้อย อย่าลืมทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยขอบพระคุณมากๆเลย จะรับเป็นผ้าตัดชุดเซตนี้ผ้าตัดชุดรหัส 49 990 บาท ผ้าตัดชุดรหัส 49 990 บาท สีม่วงดอกมะเขือ สีม่วงดอกมะเขือสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเซตนี้ 990 บาทเท่านั้นค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะ สั่งซื้อเหมือนคุณพี่สมปองเนาะบอกว่ามีเสื้ออยู่แล้ว ขอซื้อแค่ผ้าจะนำไปตัดเป็นผ้าถุงได้เลยคุณพี่ค่ะเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลย อยากได้เฉพาะผ้านะคะ ไปตัดผ้าถุง อยากได้เฉพาะผ้าไปตัดเสื้อเราก็จัดจำหน่ายเช่นเดียวกันคุณพี่คะผ้าตัดเสื้อชิ้นนี้ 490 บาท 490 บาทนะคะ นุ่มมีถุงผ้าแถมให้ด้วยนะนุ่มมีถุงผ้าสวยๆนะคะ แถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 089 041 6008 089 041 6008 งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ จะเลือกรับนะคะ แบบไหนซื้อได้เลย อยากได้เฉพาะผ้าไปตัดเสื้อก็ซื้อได้ 490 บาท อยากได้เฉพาะผ้านะคะ ไปตัดผ้าถุงนะคะ เหมือนคุณพี่สมปองก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลย 590 บาทค่ะ หรือว่าอยากได้เป็นผ้าตัดชุดวันนี้ จัดโปรสุดพิเศษจาก 1,080 บาท วันนี้ลดพิเศษเหลือเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นค่ะ ไม่พอแค่นั้นคุณลูกค้าคะนอกจากจะได้สินค้านะคะ ราคาโปรโมชั่นแล้ววันนี้คุณลูกค้ายังจะได้รับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายนะคะ ราคาผืนละ 100 บาท แถมให้ฟรีอีก 1 ผืนด้วย ขอบพระคุณค่ะ หรือว่าคุณลูกค้าสนใจสั่งซื้อผ้าขาวม้ารุ่นนี้เหรอ ผืนละ 100 บาทค่ะ คุณพี่คะสั่งซื้อ 5 ผืนจัดส่งฟรีทั่วไทย พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ชื่นชอบผ้าไทยรูปแบบไหน แจ้งกับแอดมินได้เลยคุณลูกค้าค่ะ 089 041 6008 ค่ะ 089 041 6008 งานผ้าไทยสวยๆ รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ ซึ่งมีให้ดูให้ช็อปนะคะ มากมายหลากหลายรหัสมากๆเลย 40 ถึง 52 วันนี้ รหัส 40 ถึงรหัส 52 นะคะ เดี๋ยวจัดเป็นผ้าตัดชุดให้ด้วย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้คุณพี่สมปองนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ เฉพาะผ้าไปตัดผ้าถุงได้เลยคุณลูกค้าค่ะ 590 บาท 590 บาทค่ะ จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ รับผืนนี้รหัส 49 สีม่วงดอกมะเขือ สวยคลาสสิกพาสเทลสุดๆ เลยขอบพระคุณมากๆจ้า